สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ 4 มิถุนายน 2565 กองทัพยูเครนนั้นมีการเผยแพร่คลิปนาทีที่พลอากาศตรีคานามัสโบทาเชฟแห่งกองทัพอากาศรัสเซียอายุ 63 ปีได้ขับเครื่องบินรบซู 25 ซึ่งเป็นเที่ยวบินสุดท้ายของนายพลคนนี้ ก่อนที่จะถูกกองกำลังยูเครนใช้จรวดต่อต้านอากาศยานสติงเจอร์ยิงตกที่จังหวัดลูฮานทางตะวันออกของยูเครนเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2565 จนทำให้พลอากาศตรี คานามัสโบทาเชฟเป็นนักบินยศสูงสุดของรัสเซียที่ถูกสังหารในสงครามยูเครนนับตั้งแต่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นส่งกองกำลังเข้าเปิดปฏิบัติการพิเศษเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ตามข้อมูลที่มีรายงานในคอมเมอร์เซนต์ระบุว่าพลอากาศตรี คานามัสโบทาเชฟนั้นเนี่ยครับขับเครื่องบิน1ใน2ลำที่บินในระดับต่ำเหนือท้องฟ้าภูมิภาคดอนบาสซึ่งเครื่องบินขับไล่ลำละ9ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ378ล้านบาทถูกยิงด้วยจรวดต่อต้านอากาศยานขณะที่มีรายงานว่าเครื่องบินขับไล่ของนายทหารผู้นี้ถูกฝ่ายยูเครนยิงตกเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมขณะที่เขากำลังพยายามช่วยทหารรัสเซียภาคพื้นดินหลบหนีจากการถูกกองกำลังของยูเครนนั้นโอบล้อมแต่ทว่าเครื่องบินของพลอากาศตรี โบทาเชฟนั้นเนี่ยครับได้ ถูกยิงขณะบินอยู่ในระดับที่ต่ำเกินไปทำให้เขาไม่สามารถดีดตัวออกจากเครื่องบินได้ทันก่อนที่เครื่องนั้นจะตกกระแทกพื้น เชื่อกันว่าพลอากาศตรีโบทาเชฟนับเป็นนายทหารอากาศยศสูงสุดของกองทัพอากาศรัสเซียที่สิ้นชีพในสมรภูมิรบที่ยูเครนโดยขณะนี้กองทัพรัสเซียนั้นได้สูญเสียนายทหารยศนายพลจากการสู้รบในยูเครนแล้วอย่างน้อย9นายด้วยกันก่อนหน้านี้พลอากาศตรีโบทาเชฟวัย 63 ปีได้เกษียณออกจากกองทัพอากาศรัสเซียไปแล้วก่อนจะกลับมาปฏิบัติหน้าที่ในแนวหน้าของสงครามยูเครนในครั้งนี้และต้องมาสิ้นชีพในที่สุดขณะที่มีรายงานว่ากองทัพรัสเซียได้สูญเสียนักบินไปแล้วอย่างน้อย 31 นายในสงครามยูเครนโดยคาดว่าตัวเลขจริงอาจสูงกว่านี้ นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่มีการเผยแพร่ออกมาจากทางด้านกองทัพของยูเครนนะครับแล้วก็มีการเผยแพร่คลิปกันออกมาอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยครับแล้วก็นอกจากนั้นมีภาพนิ่งนะครับที่มีการ capture มาจากทางด้านคลิปให้คุณผู้ชมนั้นได้เห็นนะครับว่าวินาทีที่จรวดสติงเจอร์นั้นยิงเข้าใส่เครื่องบินรบซู 25 นะครับของกองทัพอากาศรัสเซียที่ควบคุมโดยพลอากาศตรีคานามัสโบทาเชฟ นะครับก็ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนายทหารผู้นี้ก็เสียชีวิตนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ